สวัสดีเจ้า ปากกับป้าบัวแหมคลิปหนึ่ง คลิปนี้ขออนุญาตนะเจ้านำเอางานขาวดำหรือว่างานรวมญาติของน้องตั๊มนะเจ้า สิบเอก ดิษฐพล สิทธิสงคราม มาลงนะเจ้า ซึ่งก็มีศักดิ์เป็นหลานของปี้รงนะเจ้า บำเพ็ญกุศลศพที่วัดปิยาราม จังหวัดเชียงใหม่ ทำการฌาปนกิจศพกันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้า ชีวิตคือการเดินทางอย่างแน่แท้ จากต๊องแม่สู่ปลายทางอย่างเดียวกัน จะปะสุขหรือตุ๊กข์โศกโจกภัยมัน จ๊าเร็วพลันต่างถึงซึ่งเชิงตะกอน ทุกชีวิตมีเกิดในเบื้องต้น แล้วก็วนเจ็บแก่ให้แลเห็น ในตอนกลางทุกๆอย่างต่างๆเป็น ไม่ยกเว้นตอนท้ายตายทุกคน เมื่อตอนเช้าเคล้าชื่นระรื่นรส พอสายหมดชีพลับลงดับขันธ์ พอตอนบ่ายคลายทุกข์สนุกครัน พอสายัณห์ชีวาวาสลงขาดรอน เมื่อยามบ่ายรายล้อมพร้อมญาติมิตร พอเย็นปลิดชีวาลงคาหมอน เมื่อตอนเย็นเล่นสนุกไม่ทุกข์ร้อน ค่ำม้วยมอนมืดสนิทอนิจจัง วันนี้มีแน่แก่เราหรือ พอค่อนคืนแข็งทื่อก็เป็นได้ อดเดินเช้าชมอรุณอุ่นฤทัย โรคหัวใจวัยชราคร่าชีวิต ตะวันดับลับฟ้าลาฟาก ใบไม้ปลิวพรากจากต้น หมอกบางจางหายมลายตน น้ำค้างพรมร่วงสู่พสุธา เกิดดับกลับเปลี่ยนเวียนไป เกินใจไขว่คว้าปรารถนา อนิจจังทุกขังอนัตตา กฎเกณฑ์ธรรมดานิรันดร์ มีเงินทองกองเท่าภูเขาหลวง ของทั้งปวงหาซื้อได้ดั่งใจหมาย แต่ใครหรือซื้อตนพ้นความตาย ที่สุดท้ายคือเพลิงเชิงตะกอน มีเงินทองกองล้นพ้นภูผา จะซื้อเอาชีวาไว้ก็ไร้ผล เมื่อความตายมีหมายทั่วทุกตัวคน ติดสินบนเท่าไหร่ชีพไม่คืน จะหนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลก พอย้ายโยกหลบลี้หนีไปได้ แต่หนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือหนีตาย หนีไม่ได้หนีไม่พ้นแม้คนเดียว อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น ถึงมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี รักแสนรักก็ต้องร้างห่างกันที ไม่วันนี้วันข้างหน้าช้าหรือเร็ว ความตายหมายใจให้รู้ ยามอยู่สติยั้งตั้งมั่น รู้วางอย่างรู้เท่าทัน คติสามัญของชีวี เจ้าหลายๆบทกลอนนะเจ้าที่ป้าบัวได้นำมาอ่านให้ฟัง แต่ละบทนะเจ้าก็เป็นของกวีหลายๆท่านที่ได้ประพันธ์ไว้ ฟังแล้วก็ทำให้เราได้มีสตินะจะมีข้อคิดเตือนใจเตือนสติหลายๆอย่าง อนิจจังวัฏสังขารานะจ๊ะสังขารเป็นของบ่เที่ยง คนเฮาบ่มีหยังเป็นของตัวเก่าสักอย่างนะเจ้า บ่ว่าจะเป็นเงินทอง ป้อแม่ หรือว่าลูกเมียนะเจ้า มาตัวเปล่าก็ปิ๊กไปตัวเปล่า จะได้ไปก็คือผ้าติดเนื้อเสื้อติดตัวเต้าอั้นนะเจ้า และสิ่งที่เหลือไว้ก็คือคุณงามความดี ที่ผู้คนรุ่นหลังนะจะจะได้อู้ถึง อกุศลกรรมใดที่บัดดี ที่น้องตั้มหรือสิบเอกดิษฐพลสิทธิสงคราม ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย ก็ขอได้โปรดอโหสิกรรมให้กับน้องตั้มสิบเอกดิษฐพลสิทธิสงครามตัวเจ้า กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดี ที่ผู้วายชนได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลัง อำนวยผลดลบันดาลส่งให้ดวงวิญญาณของน้องตั้มสิบเอกดิษฐพลสิทธิสงคราม ไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ ล้มหรือลุกอย่าไปทุกข์กับชีวิต ถูกหรือผิด อย่าได้คิดหนีปัญหา ดีหรือแย่ อย่าได้แคร์คนนินทา ชมหรือด่า อย่าไปเก็บให้เจ็บใจ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเต้าอี้ปะกับป้าบัวแห่ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีเจ้า